ประเด็นคือเจ้าของร้านเนี่ยเป็นนักร้องด้วยเธอ
ใช่ไม่มี
นักเพลงก็ไม่ได้ร้องร้านก็ไม่ได้เปิด
ไม่ได้หรอก ใช่
อืมนางได้สูตรมาแบบผสมพอดีเว้ยไม่ได้ไม่ได้อวยเวอร์นะคือมันแบบ ฉันเกลียดความความนางดีดคืออะไรไม่ได้หากินร้องเพลงกลางคืนก็แบบดีด
ก็ดี
เดี๋ยวขอชิมนะ อร่อยอร่อยจริงไม่อวย สวัสดีครับคุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับวันนี้ไบรอันจะพาไปหาทำหาชิมหากินที่ไหนติดตามกันด้วยนะครับ กินร้านเพื่อนนะฮะอยู่กับน้องเทสนะฮะร้านชื่ออ่านอ่านชื่อร้านว่าชื่อร้านอ่านอะไรนะ
สวัสดีค่ะ hawewe ค่ะ
hawewe Cafe เป็นสไตล์ฮาวายเนาะ
ค่ะ
อยู่ซอยนานิวาสแปดข้างสำนักงานเขตลาดพร้าวซอยนะ
ลาดพร้าวค่ะ ค่ะอยู่ในลาดพร้าวเจ็ดเอ็ด
นี่ที่เปิดร้านนี่ตกใจเขาไม่ได้เปิดร้านให้นั่งกินนะช่วงนี้ยัง New Normal อยู่เนาะ
ใช่ New Normal ก็คือ
ก็เลยมาอุดหนุนนะ
กลับว่า
มีนะ Plantation Tea ใช่ไหม
มี Plantation Tea ค่ะ
เป็นชาผลไม้สดใช่ปะ
ใช่แล้วก็เป็นมูซูบิ hammusabi
แฮมมูซาบิ มันคือ
มันคือคล้ายๆข้าวปั้นเป็นสไตล์ฮาวายเป็นอาหารว่าง
ข้าวปั้นกับแฮมที่เป็นเขาเรียกนะสแปมปะ
ใช่ลักษณะนั้นใช
อ่ะแฮมสแปมสปาอืม
่
ได้เดี๋ยวฉันเอากลับไปที่บ้านเดี๋ยวไปชิมต่อที่บ้าน
ได้ค่ะ
นั่นแหละช่วงนี้ก็ New Normal ก็สั่งผ่านเพจเนาะ
ได้ค่ะเพจชื่อ hawewe ค่ะ
ช่วงนี้ร้านยังไม่เปิดนะจ๊ะ
ได้ไหมผม
จนกว่าจนกว่ารัฐรัฐบาลจะทำอะไรสักอย่างกับเรา
ไม่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวก่อนเจ้าของร้านถือหนักเรามาช่วยเจ้าของร้านไม่ประเด็นคือเจ้าของร้านเนี่ยเป็นนักร้องด้วยเธอ
ใช่ไม่มี
นักเพลงก็ไม่ได้ร้องร้านก็ไม่ได้เปิด
ไม่ได้หรอก ใช่
ทุกวันนี้คือเอาเงินเก็บใช้
ถูกขอบคุณค่ะ
นะฮะ ฝากวอนผู้เกี่ยวข้องช่วยน้องด้วยฮะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ภาคประชาชนช่วยอุดหนุนน้องด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
นะก็ย้ำอีกทีใครสนใจก็เดี๋ยวมาอุดหนุนน้องได้นะติดต่อทางเพจเนาะแต่ว่าต้องสั่งล่วงหน้าทุกอย่างเพราะน้องทำสดใหม่หมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะวันนั้นมีอยู่วันหนึ่งนี้ก็จะว่ามีของไหมอ๋อไม่มีค่ะพี่ถ้าพี่ไม่ได้สั่งนะคะ
ไม่มีค่ะ อันนี้เป็นล่วงหน้าก็คือได้เต็มที่เลย
ต้องล่วงหน้าเพราะยุคนี้เนาะมันยังไม่ได้เปิดร้านเนาะ
ใช่ค่ะค่ะ
ตามนั้นก็ยังไงก็ นะฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะคลิปน้องตอนประกวดร้องเพลงด้วย
ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะอุ๊ย
Take my hand, let's see where we wake up tomorrow.
เอาเอาขายกันสุดฤทธิ์เต็มที่
ช่วยขายช่วยขายขายทุกอย่างขายซิงเกิลด้วยได้ไหม
ได้ได้เอาซิงเกิลมามาขายให้หมด
มีซิงเกิลนะคะชื่อเพลงอย่าพึ่งนะคะไป search ใน YouTube ได้เลย
ได้ได้เดี๋ยวแปะให้
ได้ค่ะอ่าได้
อย่าเพิ่งพูดเลย ให้เวลากันอีกสักนิดให้ฉันทำใจสักก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ขายทุกอย่างขายได้ขายนะ
ขายได้ขายค่ะ
ก็กินร้านเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปรีวิวต่อที่บ้านอร่อยไม่อร่อยไม่อร่อยด่าแน่นอนนะฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ขอบคุณเทสมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะรับของจ้าเก๋ๆ
เก๋ๆ
ได้ถ่ายชิวๆ คุณคืออันนี้เราไม่ผิดกฎนะเราไม่ได้กินในร้านนะเรากินหน้าร้านเนาะชีเทสก็นางก็ไม่ยอมนะนางก็แบบว่านางบอกว่าปกติแก้วนางต้องแบบเออน้ำน้ำผึ้งวนปากแก้วของนางเออเอาเข้าไป
ใช่
อ่ะชิมด้วยนะ
สามสี่
อืม จริงด้วยอ่ะ
เออมันคือจริงจริงมันอย่างนี้
ไม่พอน้ำผึ้งวนปากแก้วปุ๊บสิ่งนี้คือคือซื้อกลับบ้านมันจะไม่ได้เบอร์นี้ถูกปะ
ใช่มันจะไม่ได้เบอร์นี้ก็คือทุกคนต้องรอ
กรุณาให้วนเอาเองที่บ้าน
คือถ้าไม่งั้นก็คือแบบมาล่วงหน้าแล้วบอกว่าจะเอาแบบนี้ได้
ไม่ถ้าเกิดสมมติไปกินที่บ้านแล้วจะต้องการวนปากแก้วต้องใส่น้ำผึ้งกับเกลือปะ
ใส่น้ำตาลค่ะน้ำตาลใช่
น้ำตาลใช่ปะเพราะว่ามันรู้สึกว่าคือเข้าใจไหมคือสัมผัสนี่ไม่ได้อวยนะสัมผัสแรกคือความหอมน้ำผึ้งมันเตะจมูกมาก่อนเว้ย
แต่น้ำผึ้งจะไม่เหมือนเพราะน้ำผึ้งนี่หมักหมักเองน้ำผึ้งทุกคนไปทำเองจะไม่เหมือน
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ก็แค่นั้นแหละแต่ว่าคือมันจะไม่
ลำบากไปอีก
คือคือทุกคนมันจะไม่สะดวกไงถ้าแบบมีกระปุกกระปิกไปวนไงเดี๋ยวว่าทุกคนจะแบบว่าไม่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกก่อนว่า น้ำผึ้งมันหอมแล้วก็ ผลไม้ที่สุดได้ผลไม้สดคือนั่นมีสับปะรดละหนึ่ง
aloha
อืม
aloha ใช่
ไม่สับแต่มันไม่ใช่สับปะรดแบบไม่สับปะรดเปรี้ยวหวานหรือจัดนะคือมันจะมีความแบบกลมกล่อมนวลๆผลไม้หลายๆชนิด
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้หวานจัด ดีนะสดชื่นนะบอกก่อนนะ
ใช่เพราะว่าบ้านเราก็คือร้อนตลอดเวลาไงกินฤดูไหนก็ได้เนาะเพราะมันร้อน
นางก็อุตส่าห์ไปวนแก้วมาให้นะจ๊ะ
ใช่ คืออันอันเนี้ย
เอ็นดู
original original จริง
วันนี้ร้านเขาก็ไม่เปิดเขาต้องมาเปิดเพื่อรอจะมารับออเดอร์แกคิดดูแล้วกันว่าลำบากคนอื่น
ๆไม่เป็นไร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 
ทำคอนเทนต์ที่ทำคอนเทนต์ที่นี่คือลำบากทุกทุกภาคส่วนจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ ได้ไหม คืออันเนี้ยขายดีที่สุดเป็นเมนูที่ขาย
ไม่คือรู้สึกว่าผลไม้มันมีความแบบ คือคงไม่ถามสูตรหล่อนไม่ได้นะแต่ว่ามันแบบ
ใช่
แต่ประเด็นคือมันด้วยความแบบไง เขาเรียก
ไม่มันมีชามันเป็นชา
เอามีชาด้วยใช่ปะแต่คือกินรู้สึกว่ามันมีความผลไม้นำแต่ผลไม้เนี่ยคนรู้สึกว่าผลไม้มันจะแรงหรอมันไม่แรงมันมีความนวลนวลไปหมดเลยเว้ย
มันเป็นชา มันนวลไปกับชา
คือนางนางได้สูตรมาแบบผสมพอดีเว้ยไม่ได้ไม่ได้อวยเวอร์นะคือมันแบบ
ไม่
ฉันเกลียดความความนางดีดคือไม่ได้หากินร้องเพลงกลางคืนก็แบบดีด
อ๋อใช่ ไอ้ ก็ดี
คือไม่คือมีความแบบ มันแบบบางคนรู้สึกว่าผลไม้จะมาแรงๆเปรี้ยวๆไม่เว้ยรสชาติจะแบบความนวลๆเว้ยแต่มันจะรู้สึกว่าความผลไม้สดชื่นแล้วอีน้ำผึ้งอีน้ำผึ้งกับน้ำตาลรอบๆนี่คือน้ำอย่าคิดว่ามันจะหวานนะมันไม่ได้หวานมันมันเพิ่มความหอมตอนดูด
อ่า อ่าใช่ค่ะ ใช่ คืออันเนี้ยมันคือหนังเปิดมันเปิดไม่ได้อะทุกคน
อืม
จะให้ทุกคนไปวนก็คือจะแบบจะลำบากกันอ่ะหรือถ้าถ้าใครอยากวนก็แจ้งได้นะคะ
ไม่ก็ ไม่ก็ใครใครมารับอยากได้เป็นแก้วอย่างนี้ก็บอกนางนางก็ไปวนมาให้หรืออีกแง่หนึ่งก็คือว่าเอาน้ำผึ้งยี่ห้ออะไรก็ตามแต่ที่บ้านอะวนๆแก้ขัดไปก่อน
อ่าได้ แจ้งมา วนไปก่อนก็หันไปก่อน
นะก็คือสั่งล่วงหน้าได้ช่วงนี้นะแต่ถ้าเกิดเปิดปกติก็นั่นแหละเข้าซอยนาคนิวาสแปดนะตรง สำนักงานเขตลาดพร้าวเข้ามานิดเดียวก็คือถึงเลย
ค่ะ ค่ะ
นะจ๊ะ นะเดี๋ยวขออนุญาตไปหลังกล้องไปเคลียร์ยอดกับนางก่อนนางยังไม่เก็บตังค์เลยเดี๋ยวก่อนนะโอเคนะ ได้จ้ะดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาถึงสตูดิโอย่านบางกรวยไซน้อยแล้วเนาะก็ยุคนี้เนาะยุค New Normal เนาะเทสอย่าว่านะปกติเนี่ยไอ hammusabi ของคุณเทสเนี่ยที่เป็นข้าวปั้นสไตล์ฮาวายที่โปะแฮมสแปมเนี่ยต้องกินด้วยมือแต่เนื่องจากว่า เพื่อความอนามัยเนาะก็เลยขออนุญาตแบบตัด แล้วก็ใส่ช้อนอย่างนี้นะนี่ก็เป็นข้าวปั้น กับแฮมสแปมนะจริงมีสาหร่ายด้วยแต่สาหร่ายนี่คือยังค้างอยู่บนชิ้นนั้นอยู่เลยนะเดี๋ยวขอชิมนะ อืม อืมอร่อย คือ ใครสั่งแฮม musabi หนึ่งอันได้กินแทนข้าวเลยคือเป็นข้าวปั้นนุ่มๆแล้วก็ แฮมไอแฮมสแปมอ่ะก็มีรสชาติมันอ่ะที่แบบผ่านการ จี่กระทะแล้วอ่ะ อร่อยอร่อยจริงไม่อวย อีกแบบนึงที่มีท็อปปิ้งคือเพิ่มเบคอนกับอะโวคาโดนะ ลองชิมนะ อือหือ กินแฮม musabi ปกติเป็นแฮมสแปมเดียวก็ว่าอร่อยอ่ะพอใส่เบคอนอ่ะเบคอนที่นางเลือกมา มีความหอมอ่ะอร่อยขึ้นไปอีกเบอร์นึงอ่ะไม่ได้เวอร์เลยแล้วก็เมื่อกี้ไปที่หน้าร้านนางก็ชิมคือ ชิม plantation tea ของนางแล้วอ่ะ ก็คือดี ก็สนใจไปสั่งได้นะครับที่ร้าน Hawewe Cafe นะครับช่วงนี้ก็ สั่งล่วงหน้าหนึ่งเพราะว่านางไม่ได้เปิดร้านเนาะ สุดท้ายนี้นะครับก็ ฝากติดตาม Eat Around with Bryan ทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram Account นะครับ อี พี หน้ากินอะไรติดตามกันด้วยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ